ไม่กล้าที่จะมาแจ้งเบาะแสนะถ้าสมมติว่าเบอร์ที่ที่ขึ้นไปบนหน้าจอท่านผู้ชม
ครับ
บอกว่าบางคนเนี่ยไม่กล้า ไม่กล้าก็โทรมาที่รายการเราได้
ครับ
อันนี้เป็นรายการสด
ครับ
นะหลายพื้นที่ที่บอกโจรขึ้นเยอะมากเคยไปทำรายการโรงพักระวังภัย
ครับ ครับ ครับ
ที่วังทองหลาง
อือฮึ
นะหมู่บ้านจำจำแบบเป็นหมู่เป็นหมู่บ้านดังมาก
ครับ
ปรากฏว่าเข้าไปในในซอยในหมู่บ้านเนี่ย มันก็จะเป็นทางแยกเยอะมากนี่จำได้เอาไปคุณกับคุยคุณจิรเดช
ไปกับผมนี่แหละ
โอ้วันนี้ร้อนจนพูดติดติดขัดๆเลยนะ
<laughs> ครับ ครับ ก็คือว่า
ฮะ
ข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ย
ครับ
เข้าได้สามารถสามารถเข้าได้ออกได้
เข้ามันทางเข้ามันก็เข้าได้อยู่แล้ว
เข้าได้แล้วก็ออกทะลุหลังบ้านได้หลังหมู่บ้าน
คือทางออกทางออกมันก็ทางออกได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่มันหลายทาง
อ่าแต่ปกติแล้ว ปกติแล้วนะครับ คุณสุชาติครับ
ครับ
หมู่บ้านเนี่ยจะเข้าได้เฉพาะทางหน้านะครับ แล้วก็จะมีป้อมยามใช่ไหม
เออ ครับ
อันนี้ไม่มีป้อมยาม
ไม่มีป้อม
ไม่มีรปภด้วย สามารถฟรีเลย ชาวบ้านชาวช่องในละแวกดังกล่าวนะครับ หรือ
ครับ
อย่างผมเนี่ยไปเนี่ยผมก็สามารถที่จะเข้าทางด้านหน้า ออกไปทะลุด้านหลังได้
ก็ได้ ครับ
อันนี้เป็นภัยอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าขโมยขโจรเนี่ยสามารถที่จะเข้าได้
อืม ติดถนนใหญ่
อ่าครับ
คือมาติดถนนใหญ่ปุ๊บเข้ามาทางหน้าบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเข้ามาในกลางหมู่บ้านแล้วท่านผู้ชม สามารถจะเลี้ยวซ้ายก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้
ครับ
ออกไปก็ทะลุก็ได้
ครับ
คือบางคนเนี่ยแม่ค้าที่หมู่บ้านเนี้ยเล่าให้ฟังบอกไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ไปแจ้งตำรวจก็แล้วปรากฏว่ามาตรวจตรวจแล้วก็กลับ
อ่า อ๋อครับ
นะฮะหลังจากที่ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน ก็ไปบันทึกเทปรายการโรงพักระวังภัยนี่แหละ
ครับ
ปรากฏว่าโทรเข้ามาขอบคุณ
อืม
นะขอบคุณบอกว่าตอนนี้มีตำรวจเข้าบ่อยมาก
ครับ
คือเข้ามาแต่เข้าไม่เป็นเวลานะ
ครับ
อาจจะเข้าเช้า เพราะปกติอย่างที่คุณจิรเดชพูด
ครับ
คือจะมีแม่ค้าเล่าให้ฟังใช่ไหมกำลังขายของอยู่ดีๆแม่กระชากสร้อยโครมเข้าไป
ครับ โอ้โห
เรียบร้อยกระชากยังไม่พอนะฮะกลับมาทำร้ายซ้ำตอนนี้ตำรวจที่นั่นเริ่มกระตือรือร้นเริ่มตื่นแล้วตื่นแล้ว
ครับ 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 ตื่น
ตื่นหลังหลังจากที่ทีมข่าวเราไปปลุก
ของเราครับ ลงไปนะ
ไปปลุกท่านตื่นเลยโอ้ยมาเหรอมีโจรเหรอ
ครับ มาครับ
ก็โทรมาขอบคุณ
พอตื่นปุ๊บก็เงียบอีก
นะ
อย่างนั้นหรือเปล่า
มีอีกมีอีก
มีอีก
แต่ว่ายังจับไม่ได้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาลักษณะแบบเดียวกัน
ครับ ครับ
หรือว่าท่านผู้ชมอันนี้เป็นรายการสดที่อยากจะบอกแจ้งเบาะแส
ครับ
นะอาจจะบอกถนนพังไม่ใช่ว่าคุณจิรเดชจะไปซ่อมให้นะ
อ๋อไม่ใช่ครับ ผมเราจะเป็นเรียกได้ว่าปากเสียง
อ่าเป็นเบาเสียง
ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับในการที่จะร้องเรียนนะครับ
ครับ
อีกทอดหนึ่งนะครับ สมมติว่าถนนทางเข้าหมู่บ้านท่านเนี่ย
ฮะ ครับ
ชำรุดทรุดโทรม
อ่า
ดวงจันทร์บนดวงจันทร์เนี่ยยังเรียบกว่าอีกอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ
ก็เราก็จะติดต่อไปยังกรมทางหลวง
ครับ
นะครับ หรือไม่ก็อบตของท่าน
คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาตรวจสอบ
เป็นการเตือนภัยกันเป็นการช่วยเหลือกัน
ครับ
นะฮะ
นะฮะ
วันนี้เป็นวันแรกนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้เป็นวันแรกเลยแต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมีเฉพาะวันเดียวเหรอฮะมีทุกวันครับ
ครับ ครับ
จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณจิรเดชขอหยุด
ครับ ครับ
นอกจากถ้าถ้าเข้าเวรไม่ได้หยุดใช่ไหม
เข้าไม่ได้หยุดครับ ครับ
นะครับจันทร์ถึงศุกร์ฮะสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งเป็นประจำทุกวันแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นประเด็นร้อนๆสายตรวจระวังภัยสองทุ่มถึงสามทุ่ม
ครับ ครับ
ผมจะเจอกับท่านผู้ชมอีก
ครับ
นะเจอกันจนเบื่อ
สมมติว่าอ่ะ มีการร้องเรียนในรายการเราแล้วนะครับถ้าเกิดว่ายังติดใจอยู่
ครับ อ่า
ต่อได้ช่วงดึกอีก
ครับ
นะฮะเราก็จะเปิดสายร้องเรียนอีกเหมือนกันนะครับ
อืมช่วง
คือว่าจากนี้ไปครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับรวมถึงประชาชนทั่วไปครับก็จะเป็นนักข่าวร่วมกับเราด้วย
ครับ ครับ
หรือว่าเป็นนักข่าวอาสานะในการที่จะแจ้งเบาะแสหรือว่ารายงาน
เออ ครับ
สถานการณ์ต่างๆในท้องถิ่นท่านๆของท่านเนี่ย
ถ้าเป็นภาษาสากลภาษาสากลผมใช้คำว่า
อ่า นะฮะ ครับ
อะไรนะ Citizen Report
อ่าโอ้นี่ภาษาอังกฤษแน่นนะเนี่ย
Reporter แน่นแหมผม
โอ้โห
คือสมัยก่อนเนี่ยไม่รู้ชาติไหนเกิดเกิดอังกฤษ
ครับ <laughs> อ๋อ
นะแต่มาโตที่ลพบุรี
อ๋ออังกฤษตางูพระรามเก้า
อังกฤษ
<laughs> ครับอ่ะ
ไม่ใช่นะฮะเบอร์ขึ้นหน้าจอนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะฮะทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้นะหรือว่าวันนี้หลายคนบอกอาจจะยังไม่เจอปัญหาฮะ
นะฮะ ครับ ครับ
ทวิตเตอร์ผมก็ได้
อ่า
นะ C H A R T เหมือนชัดมากเลยนะ C H A R T underscore R W
เอาเอาเป็นว่าให้อ่าขึ้นอยู่หน้าจอดีกว่า
ฮะ ขึ้นหน้าจออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะสมบูรณ์วันนี้อาจจะขลุกขลักไปบ้างนะครับ
ดีไหม นะฮะ ครับ อ่า
อ่าอ่าไม่เป็นไรแต่ว่าช่วงสองช่วงสองฮะท่านผู้ชมอย่าพลาดนะครับปัญหาการจราจรตอนนี้เราได้ผู้ว่ากทมคนใหม่แล้ว
ครับ ครับแต่ยังไม่ประกาศนะ
แต่ยัง ยัง
ครับ
ยังยัง
กำลังเล่นเรียกว่า
ฮะ
ออกกำลังภายในกันอยู่อะชักเขย่อกันอยู่
อ๋อชักเขยอเลยเหรอ
เขามีกำลังภายในกันนะ
ทำไมพอเลือกตั้งเสร็จจะต้องเขาชักเขยออย่างนี้เหรอ
อ๋อมันมีอีกหลาย
ฮะมีอีกเหรอ
หลายหลายเขาเรียกหลายช่วงหลายตอน
อ๋อเหมือนเรียกแล้วลักษณะถ้าเป็นภาษาการเมืองเรียก
นะ ครับ
ท่อน้ำเลี้ยงเหรอ
ไอ้ท่อน้ำเลี้ยงนี่มาจากต่างประเทศอันนี้ไม่ใช่
อ๋อจากต่างประเทศไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ออกกำลังกายกันอยู่
ออกกำลังกายกันอยู่ยื้อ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 อยู่อยู่
ครับ ครับประมาณนั้นนะฮะ
เหมือนกับการประชุมสภาสมัยไหนนะฮะสมัยที่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
ที่มีการยื้อเก้าอี้กันลักษณะแบบนั้นไหม
ประมาณนั้นนะฮะ
ประมาณนั้นเลยเหรอ
ครับเออ
นี่ขนาดขนาดเลือกตั้งแล้วนะ
นั่นน่ะสินะฮะ
เออแต่ว่าช่วงช่วงที่สองฮะเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวจะออกนอกลู่นอกทางไปซะเยอะนะฮะ
ก็
ครับ อ่านี่มามีท่านผู้ชมเดี๋ยวฮะก่อนที่จะไปช่วงที่สองฮะ
ครับ ทางบ้านมาแล้วนะ
มีสายจากวรจักรนะฮะ
จากทางบ้าน ครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับคุณอะไรครับ
เอ่อคิมครับ
อ่าคุณคิมมีอะไรครับ
เอ่อไอกรณีที่ร้านโชห่วยโดนปล้นนะฮะผมก็เคยโดนนะครับ
ครับครับ
อ๋อเป็นไงฮะ
เอ่อโดนเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาปีที่แล้วอะครับห้าห้า
ครับ อ๋อปีห้าสิบห้าใช่ไหมฮะเป็นเป็นร้านของคุณคิมเลยแหละฮะ
ครับ ครับผม
ครับตอนนั้นประมาณสักกี่โมงฮะ
ประมาณสองทุ่มกว่าครับ
สองทุ่มเศษๆนะ
ครับผม
อ่าเล่าเหตุการณ์หน่อยครับ
แถวไหน
ก็ผมว่ายืนขายของอยู่แล้วก็ แล้วก็มีคนร้ายครับไม่สวมหมวกกันน็อกสองคน
ครับ
ก็ขับมาแล้วก็มองมาที่บ้านผมเห็นว่าไม่มีคนเขาก็ กลับรถมาจอดหน้าบ้าน
ครับ
แล้วก็คนหนึ่งก็ ทำเป็นเออจะซื้อน้ำให้ผม
ครับ
ฮะ
หยิบน้ำผมก็
ครับ
เออตู้ผมมันจะหันอยู่ข้างๆใช่ไหมครับเวลาผมเปิดตู้ผมก็ต้องหันข้าง
ครับ
ครับ
พอผมหันมาหยิบตู้อีกหันมาหยิบน้ำอ่ะอีกคนหนึ่งเขาก็จะอ้อมมาข้างหลังผม
ครับ
ครับ
เขาก็มาดูตู้ในบ้านมันมีบุหรี่อะฮะ
อ๋อครับ
เขาก็ทำเป็นเป็นว่ามองดูว่าจะดูจะดูบุหรี่มียี่ห้ออะไร
ฮะ
ผมก็เห็นว่าเอออ่าแล้วพี่เอาอะไรผมก็หันมาถามเขาเขาบอกว่าเอาเป๊ปซี่
อ่าไปดูบุไปดูบุหรี่แต่มาซื้อเป๊ปซี่
อ่าเพื่อนเขาถามว่าจะเอาน้ำอะไร
ครับ
อ่า
เลยบอกเอาเป๊ปซี่
ครับ
พอดีช่วงนั้นเป๊ปซี่มันขาดตลาดนะฮะ
อืม
ผมก็บอกไม่มีพี่เขาบอกงั้นเอาเบียร์ผมก็เลยหยิบเบียร์
อืม ครับ อ่า ครับ
เขาบอกเบียร์ช้างผมก็เลยหยิบเบียร์ช้างมาตั้งวาง
อ่า
แล้วผมก็เห็นเอ๊ะเขาสั่งน้ำแล้วไอ้คนข้างหน้าเนี่ยเขาสั่งน้ำแล้วแต่ไอ้คนข้างหลังเนี่ยได้เป๊ปซี่แล้วเอ้ยได้เบียร์แล้วมันยังเฉยๆอยู่
อ๋อ
ครับ
ผมก็เออเหลือบมาข้างๆมันเป็นตู้ไงฮะผมไว้ตังค์ไว้ไว้เงินอะเงินทอนผมก็
ครับ
ครับ
เลยถอยหลังมาก้าวหนึ่งเอามือลูดปิดตู้ไป
ครับ
กลายเป็นผมถอยเข้าไปใกล้เขาอะ
อ๋อ
อ๋อ
เขาเลยล็อกคอผม
ครับ
เอามีดจี้คอ
ฮะ
ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นว่าเขามีมีดจี้ที่อยู่ที่คอผมก็พยายามแบบดิ้นขัดขืนหน่อยฮะ
ครับ
ฮะ
มีดมันจิ้มเข้าไปที่คอครับ
ครับ
ก็เลือดก็ไหลออกมาเพราะพอรู้ว่าเป็นมีดผมก็เลิกดิ้นแล้วผมเลยบอกเออพี่อยากได้อะไรพี่ก็เอาไปเลยแล้วกันนะผมผม
เออก็ได้ทรัพย์สินไปเยอะไหมฮะคุณ
ครับ
ไม่สู้พี่อยากได้แล้วก็เอาไปเลย
อื
ครับ
เขาก็ไม่พอใจเขาก็ลากผมเข้าไปหลังบ้าน
ม ครับครับ
ครับ
เตะเข้าไปที่ชายโครงผม
โอ้โฮ ครับ
แล้วก็ก็เตะผมตัวเล็กนะฮะเขาสูงประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบได้ครับ
เราเราเรามีภาพกล้องวงจรปิดไหมฮะคุณคิมครับ
ครับ
อยู่อยู่แถวไหนนะฮะคุณคิม
วรจักรครับ
อ๋ออยู่วรจักรแถวแถวในพื้นที่ของสนจักรวรรดินี่ใช่ไหมฮะ
คลองถมอะครับ ครับ
พื้นที่นี้รู้เหมือนกับว่าเป็นสนจักรวรรดิ
เออไม่ใช่ครับพระพาชัยครับ
พระพาชัยเหรออ๋อโยกมาทางทางไอ้สะพานเหล็กใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมครับ แล้วไปแจ้งความ
พลับพลาไชย หนึ่ง หรือ สอง ครับ
พระพาชัยหนึ่งครับ
อ่าฮะ
หนึ่งนะครับอาครับ
ครับแล้วแล้วเราตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณเดือนไหนฮะคุณคิมครับ
พฤศจิกาครับ
พฤศจิกาอ่าแล้วเราไปแจ้งความกับตำรวจที่พลับพลาชัยหนึ่ง
ก็วันนั้นผมก็ไปแจ้งความแล้วนะครับคือตอนนั้นผมโดนเลือดไหลผมก็ตกใจนะว่ามันลึกหรือเปล่า
ครับ อ่า
ผมก็เลยขี่รถไปโรงพยาบาลเองเลย
ครับ
โอ้
ไป
ครับ
ไปถึงเขาก็
อืม
ทำแผลอะไรให้ผมแล้วตำรวจเขาก็มา
ครับ
ครับ
ทำมาแล้วก็พาผมไปที่โรงพัก
ครับ
ครับ
ไปสอบปากคำผมอยู่สองชั่วโมง
อ่า
หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเรื่องก็เงียบไป
เงียบไปเลยตั้งแต่พฤศจิกาใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม
พฤศจิกาก็นี่น่าจะประมาณเกือบเกือบสี่เดือนละ
ค่ะเกือบจะสี่เดือนแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราได้ได้สอบถามไปที่พระพาชัยหนึ่งไหมฮะว่า
คือ ตอนแรกเขาบอกว่าสองสองวันแรกอะผมผมไปนะครับเขาบอกกำลังไล่วงจรปิดอยู่
ครับ
ครับครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปไล่วงจรปิดที่ไหน
อ๋อแล้วคือมีภาพกล้องวงจรปิดใช่ไหมฮะคุณคิมครับ
ที่บ้านไม่มีครับ
แล้วในส่วนของตำรวจที่เขาตามหาแถวๆนั้นมีไหมฮะ
ละแวกนั้นแหละครับ ครับ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> เขาบอกเขาไล่ไล่อยู่แล้วผมก็ถามเพื่อนเพื่อนว่าเอ้ยตรงสี่แยกบ้านเราเนี่ย
ครับ
ไอ้กล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยมันมีมันมีบันทึกหรือเปล่าเพื่อนก็บอก
ครับ
อ๋อ
อ๋อมันมีแค่ดูผ่านเฉยๆมันไม่มี
อ๋อครับครับแค่ผ่านอย่างเดียวนี่ตำรวจบอกหรือใครบอกฮะ
ครับ
อันนี้อันนี้ตำรวจบอกหรือว่าใครชาวบ้านแถวๆนั้นบอก
อ๋อเพื่อนเพื่อนนี่คุยคุยกันนะครับ
อ๋อเอาไม่เป็นไรนะ
ฮะ
เดี๋ยวทรัพย์สินสรุปแล้วทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปประมาณสักเท่าไหร่ครับ
เออเงินสดผมหมื่นกว่าบาทครับ
ครับ
แล้วก็แหวนทอง เป็นเป็นหยกนะฮะแหวนทองหุ้มหยกฮะ
ครับ เอาละฮะเดี๋ยวคุณคิมเดี๋ยวจะเพิ่งวางสายนะฮะเดี๋ยวให้เบอร์กับทีมงานไว้หลังหลังไมค์นิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้ทีมงานไป
ทิ้งเบอร์ไว้ครับ
ตรวจสอบถามความคืบหน้ากับตำรวจที่พระพาชัยหนึ่งว่าคดีทำไมไม่คืบดูนะฮะ
นะฮะเพราะว่าที่ผมโดนนี่ไม่ได้โดนแค่ที่ผมเล่ามันหนักกว่านั้นนะฮะ
ครับ
อ้าวเหรอ
พอลากผมไปข้างหลังเขาเตะชายโครงผมตัวเล็กนะฮะพอโดน
โอ้ ครับ
ครับ
ปุ๊บผมก็ต้องบิดตัว
อ่า
อืม
พอบิดตัวผมลงไปอยู่ที่พื้นเนี่ยเขาก็เอาขากระทืบผมเขียวไปหมดเลย
ครับ เอาละฮะคุณคุณ
ครับ
นะ
คุณคิมครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอย่างงี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวให้เบอร์หลังไมค์ไว้หน่อยนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวได้ทีมงานไปติดตามความคืบหน้ากับตำรวจที่พระพาชัยหนึ่งว่าเอ๊ะคดีคดีทำไมไม่คืบเอาละขอบคุณมากครับคุณคิมครับ
ครับ คืบหน้าอย่างไรครับ ครับ ครับอ่า
ครับ
ครับอันนี้
ท่านผู้ชมนะครับทางบ้านนะครับถ้าเกิดอยากจะร้องเรียนนะครับแบบคุณคิมอย่างเงี้ยครับว่ามีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับท่านผู้ชมบ้างนะครับก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาร้องเรียนได้กับรายการของเรานะครับ
ครับ ไม่ใช่เฉพาะร้องเรียนนะเรื่องของการเตือนภัยหลายๆคนนะก็จะมีคุณวัชราตาคำไปตามติดข่าวแต่ละคดีทำไมไม่มีความคืบ
อ่า ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า
คืบหน้าทีนี้หลายคนท่านผู้ชมหลายคนบอกอ่ะไปอยู่กรุงเทพแล้วโอ้โหบ้านผมเปลี่ยวมากเลย
อืม
เนี่ยเมื่อวานเนี้ยมันมีนักข่าว
ถ้าถ้าสมมติว่าซอยบ้านผมเปลี่ยว
เปลี่ยว
อ่า
บอกมาเลย
บอกมา
ทีมข่าวอาชญากรรมจะลงไปตรวจสอบ
ส่งใครไปครับ
คุณวรพันธ์สุขแก้ว
หรือ
ปักซอยเปลี่ยว
ป๊อกซอยเปลี่ยวนะครับอ่ะ
ไม่ใช่ปักสองเด้งนะฮะท่านผู้ชมเอาช่วงนี้พักสักครู่ฮะช่วงหน้าไปติดตามสภาพของการจราจรหลายจุดนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะแยกบางนาวันนี้เอาใกล้ๆก่อนเขาบอกว่าปัญหาติดหมัดขัดมากทีเดียวนะฮะพักสักครู่ครับ
ครับ